ลูกสาวแม่อารมณ์ดีจังเลย ไทย แม่อยู่นี่ ไทย ไทย แม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่ไม่มองโทรศัพท์ อยากลุกละชี อยากลุกละชี นอนนิดเดียวเองแม่ยังไม่ได้ล้างขวดนมเลย นอนนิดเดียวเอง ได้แม่อยู่นี่ลูกไม่มองโทรศัพท์มองหน้าแม่นี่ มองหน้าแม่ น้องซินเดีย ได้ ได้ ไหนชี้ ได้ อ๋อมองมองมอง ได้ ได้นี่นี่นี่แม่อยู่นี่ได้ สาวน้อยอารมณ์ดี สาวน้อยอารมณ์ดีของแม่ แม่อยู่นี่ลูก แม่อยู่นี่ลูก ได้ คนเก่งของแม่ สาวน้อยอารมณ์ดีของแม่ สาวน้อยชูพุงทำไม ฮะ น้องซินเดีย ฮะ ได้ แม่อยู่นี่ลูก <laughs> มองมาหาแม่แล้ว ใช่ หนูอื้อแตกหรือเปล่าลูก เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ทำไมตาโตจังเลย สาวตาโตของแม่ อายิ้มหวานให้แม่ก่อนแม่จะเอาลูก ขึ้น แม่ก็จะอุ้ม อายิ้มหวานให้แม่ก่อน น้องซินเดียตาเอ๊ะ อะไรเอ๊ะ ตาเอ๊ะ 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 ลุกไหมจับมือแม่ก่อน จับมือแม่ก่อน โอ้ย ได้ ได้ ลุกไหมคะ